เส้นทางสายนี้ถ้าใครเคยมานะคะ จะบอกว่าตอนเช้าๆบรรยากาศดีมากๆเลย วันนี้นะคะน้องเบญจาจะมา test ให้ดูนะคะบิงโกค่ะ วิ่งได้ สามร้อยสามสิบสาม กิโล เคยสังเกตไหมคะ วิ่งจริงๆ จะได้ตามคำเคลมหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องเบญจาจะใช้ระยะทางเวลาทั้งหมดประมาณ สามร้อย กิโลเมตรนะคะ น้องจะวิ่งได้ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราสตาร์ทออกจาก อุบลราชธานีบิ๊กซีค่ะ นี่ตรงบิ๊กซีอุบลสแควร์เลยนะ วันนี้เรามี plan จะไปหลายที่มากๆ จุดเช็คอินแรกคืออำเภอเขมราฐอุบลบ้านเรานั่นเองค่ะ ถ้าอยากรู้ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ระยะทางวิ่งจริง มาดูใกล้ๆค่ะ ต้องบอกว่าอันนี้เราเริ่มต้นวิ่งออกมาจากจุดชาร์จคือบริษัทนะคะ เพราะว่าห่างกันแค่ไม่กี่กิโลนะ ตอนนี้แบตเตอรี่เราเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวน้องเบนจะเซตการตั้งค่าการวิ่งด้วยนะคะ เซตก่อนที่เราจะวิ่งนะคะ เพราะว่าเราจะได้เก็บสถิติของตัวรถเราไปด้วยนะคะ เดินทางออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นระยะทางประมาณ สิบสาม กิโล รถคันนี้นะคะ สามารถใช้ Cruise Control ได้นะ คือมี Cruise Control ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เราตั้งอยู่ที่ เก้าสิบ นะคะ น้องเจด ขับสบายๆเลยค่ะ เย้ มาถึงกันแล้วนะคะ จุดเช็คอินแรกค่ะ ที่อำเภอเขมราฐหอนาฬิกานะคะ ถือว่าเป็นจุดเด่นของอำเภอเขมราฐเลยนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าเราออกเดินทางตั้งแต่ หกโมงนะ ตอนนี้ถึงที่หอนาฬิกาก็เป็นเวลาชั่วโมงกว่าๆ เพราะว่าตอนนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเช็คเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่กันค่ะ เร็วใช้แบตมานะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้แบตเราเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับระยะทางที่สามารถวิ่งได้อีก สองร้อยหนึ่ง กิโลค่ะ ไปกันต่อจุดเช็คอินที่สองค่ะ ไปกันเลย ถึงแล้วนะคะ จุดเช็คอินจุดที่สองค่ะ เป็นระยะทางนะคะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ จากเขมราฐมาที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์หรือว่าคลองใหญ่ของเรานะคะ ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าจากระยะทางที่น้องเบนแจ้งไปนะคะ เราใช้แบตเตอรี่ไปกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ตอนนี้แบตเตอรี่ของเรานะคะ เหลืออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เล้งการเดินทางวิ่งได้อีก เจ็ดสิบเอ็ด กิโลค่ะ ที่นี่เขื่อนสิรินธรนะคะ แต่ว่าที่เห็นนี่คือเป็นจุดชาร์จรถไฟฟ้าค่ะ ขอแวะชาร์จสักหนึ่งจุดก่อนนะ เพราะว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยน้องเบจาขับรถมารวมระยะทางแล้วประมาณ สองร้อยสี่สิบสี่ กิโลนะคะ ตอนนี้แบตเตอรี่ของเรานะคะ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จำเป็นต้องแวะชาร์จก่อนค่ะ กลับถึงบริษัทเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต้องบอกว่าจบทริป Wuling Binguo หนึ่งวัน Wuling กับน้องเบนจานะคะ เดี๋ยววันนี้น้องเบนจามาสรุประยะทางให้ฟังแล้วก็เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เราใช้ไปนะคะ ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นจุดแรกของเราคือบิ๊กซีอุบลค่ะ ต่อจากนั้นค่ะไปที่หอนาฬิกานะคะอำเภอเขมราฐยังไม่พอนะคะ ไปต่อที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์ และไปจบทริปที่สิรินธรค่ะ ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เราใช้ระยะทางไปทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสี่ กิโล ใช้แบตเตอรี่ไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเราจอดชาร์จ หนึ่ง ชาร์จนะคะ สองร้อยสี่สิบสี่ ที่เราใช้เนี่ยนะคะ เฉลี่ยมาให้แล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลูกค้าสามารถวิ่งได้ สองจุดเจ็ดหนึ่ง กิโลเมตรนะคะ
Wow.
ซึ่งเป็นระยะทางใกล้เคียงกับคำเคลมที่เขาให้เลยว่ารถคันนี้นะคะ สามารถวิ่งได้ สามร้อยสามสิบสาม กิโล นี้ไปทดสอบขับมาให้จริง เทสมาให้จริงแล้ว ต้องเชื่อว่าเป็นข้อมูลที่หลาย ๆ ท่านอยากจะรู้และอยากจะทราบมาก ๆ เลยนะคะสำหรับ Wuling Binguo ดี ซี Icon ค่ะ คันนี้นะคะราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ที่อุบลราชธานีของเรา มีสีให้เลือก สาม สี และทุก ๆ สีนี้นะคะ มีของพร้อมส่งมอบเลย ใครสนใจค่ะ รีบทักหาน้องเบนหรือโทรหาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคะ กับรถ อี วี City Car ขนาดเล็กที่เน้นในเรื่องของดีไซน์และสมรรถนะอย่างแท้จริงค่ะ